ครับจากห้องข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนนะครับวันนี้เมื่อเวลาประมาณ สี่จุดสามศูนย์ น นะฮะโดยประมาณหรือว่าตีสี่ครึ่งนะฮะ ตรงถนนบริเวณวิภาวดีขาออกนะฮะที่จะมุ่งหน้าไปสนามบินดอนเมืองนะฮะได้เกิดอุบัติเหตุนะฮะ รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อพลิกคว่ำอยู่ตรงบริเวณหน้าตึกสสวนะฮะเยื้องๆตรงข้ามกับตึกการบินไทยครับ ทีมข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนเดินทางไปถึงนะฮะก็ไม่พบกับตัวคนขับแล้วนะครับพบก็เพียงแต่เจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็อาสาตอนนี้นำเครน มา เคลียร์พื้นที่นะฮะเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่จราจรครับช่วงนี้กำลังติดขัดนะฮะ สอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะเหตุการณ์ว่า คนขับอ่ะน่าจะหลับในนะฮะพอมาถึงตรงที่เกิดเหตุตรงบริเวณป้ายรถเมล์แล้วก็ใต้สะพานลอยตรงนี้นะครับคนขับ น่าจะหลับในจนทำให้รถนี่เกิดเสียหลักพุ่งชนกับตรงริมฟุตบาทนะครับ แต่โชคดีนะครับที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับฟัง เสียงบางตอนนะฮะ จากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ยังไงนะครับ อ่ายางแตกเหรอฮะหรือว่าไงฮะหรือว่า
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ เหตุเกิดยังไงพี่
นะ
เหตุเหตุนี่คือมายังไงเขาขับมานี่คือ ยางแตกแล้วฮะหรือว่ายังไงพี่
ไม่แตกเลยเขาคนบริเออร์พลิก
หลับเหรอฮะหลับหรือว่ายังไงพี่ น่าจะหลับเนาะ น่าจะหลับในอ๋อ
เอาคิดดูว่า ชนบริเออร์รถพลิก
ครับอ๋อ
เครนสองตัวยกถึงยกขึ้นได้
ครับ
อันตรายถ้ามีคน เหมือนตอนเช้าอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะใช่
คนรอรถเมล์พูดไม่ออกอ่ะ
ช่วงเกิดประมาณตีห้าได้ได้ไหมพี่ช่วงประมาณตีห้านะฮะ
ออดตีห้าอยู่มั้ง
พอก่อนตีห้าช่วงนั้น
เพราะ
ครับ
เพราะ
รถมันก็ยังไม่เยอะนะพี่นะช่วงนั้นนะฮะพอดีผมข่าวมาพอดีครับ
ไม่เยอะ
แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับก็ยังโอเค ครับขอบคุณมากพี่ ครับจากหนังสือพิมพ์นะครับสยามชนนะพี่นะครับ
เที่ยวสอง สี่